สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราก็จะมาแง้มความสามารถของตัว Chasca นะครับกับ Ororon ให้ทุกคนฟังกันเนาะข้อมูลได้มาจาก community ต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความถูกต้องอาจจะมีน้อยนะพี่บอกเลยนะได้ยินเขาพูดกันมาก็เลยเอามาพูดต่อให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อบางคนอยากรู้ความสามารถของ2ตัวนี้จะประมาณแบบไหนอะไรยังไงบ้าง จะได้วางแผนในการเปิดตัวละครในอนาคตได้นะครับหลายคนก็อาจจะโดนตกเนาะ อย่างพี่อ่ะพี่ก็คิดว่าพี่จะเปิด Chasca อยู่นะครับพี่จะเปิด Chasca อยู่พี่ก็ไปหาข้อมูลมาเนาะ ความสามารถของ Chasca แน่นอนด้วยความที่เป็นตัวละครธาตุลมนะครับเมืองนาฐานมันต้องแว้นด้วยพลังของธาตุลมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย skill E เขาก็บอกว่าก็เหมือนละมุดนี่แหละครับกด E ปุ๊บบินขึ้น นะครับแล้วก็สามารถลอยไปมาได้นะครับซึ่งตัวของ Chasca เนี่ยจะสามารถบินได้เร็วกว่าละมุดนะเขาบอกว่ามันบินเร็วกว่าละมุดนะครับแต่ว่าไม่ได้ไกลเท่าตัวของอย่างป้านกนะครับ ซึ่งเราเคยบอกอยู่แล้วว่าละมุดกับป้านกเนี่ยเอามาเดิน map เมืองนาฐานเนี่ยมันดีมากนะครับมันดีกว่าการใช้ตัวละครเมืองนาฐานเดินอีกมันฟาร์มไวกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีอยู่ๆมี Chasca โผล่มานะครับแล้วมันสามารถเติม Night Soul ตัวเองได้ด้วยเนี่ยเวลามันอยู่ในเมืองเนี้ยมันก็จะทำให้เป็นตัวที่เดินฟาร์มค่อนข้างขี้โกงนะครับบอกเลยว่าง่ายๆเลยอ่ะก็บินได้อ่ะมันคือละมุดอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นมันขี้โกงอยู่แล้วนะครับสำหรับสายฟาร์มนะสำหรับสายเดิน map นะครับความสามารถเขาเป็นยังไงนะครับเวลาบินปุ๊บก็จะมีหลอด Night Soul ขึ้นมามันก็จะลดลงแบบนี้เหมือนกับละมุดแบบนี้แหละแต่ว่ามันเป็นพลังของเมืองนาฐานใช่ไหม แต่ว่าเวลาตีนะครับเขาก็จะตีเป็นลมแบบนี้ทุกคนคล้ายๆกับละมุดอะตีตีตีเป็นลมรัวๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นลมแบบเป็นลมคลื่นแบบนาฐานนะซึ่งมันสามารถทำปฏิกิริยาแบบโฟจิสตัลได้นะครับความพิเศษที่เหนือกว่าละมุดก็คือเวลาบินอะตัวของ Chasca จะมี hyper armor อยู่ประมาณหนึ่งครับหมายความว่ามันกันกระเด็นได้ทุกคนมันไม่เหมือนละมุดที่เวลาบินแล้วไม่มีจงลี่ที่มันจะแบบโอ้โหตลบหน้าตลบหลังนะครับม้วนสามเกลียวนะครับกิ้งอลอนอลอนนะครับแต่ว่า Chasca มันจะมี anti interrupt นะครับหรือว่า hyper armor คือการกันกระเด็นอยู่ปริมาณหนึ่งนะครับซึ่งก็จะดีมากสำหรับไอตัวแบบนี้เนาะและ เขาไม่ได้แบบบินแล้วตี normal attack แบบนี้อย่างเดียวนะครับเป็นการตอดแบบธรรมดามันก็ละมุดสินะครับความพิเศษของ Chasca คือเราสามารถชาร์จยิงได้เพราะมันเป็นตัวธนูนะครับ ตัวธนูเวลาชาร์จยิง มันก็จะเหมือนโยอิมิยะครับเนี่ยมันจะมีกระสุนเล็กออกมาปิ้ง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 แบบนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่า Chasca จะมีอยู่ประมาณ6เม็ดเลยนะครับแล้วเวลายิงมันก็จะไปเป็นฝูงแบบนี้เนาะ แล้วมันพิเศษตรงไหนทุกคน ความพิเศษของไอ้ปิงปิงชัสก้าก็คือ ถ้าในทีมเรามันมีตัวไฟตัวน้ำตัวสายฟ้าตัวน้ำแข็งอะไรแบบนี้อยู่ในทีมนะครับ ไอ้ปิงปิงเนี่ย มันจะไม่ใช่ธาตุลม แต่มันจะกลายเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งอะไรของทีมที่เรามีอ่ะมันขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็น infuse ธาตุเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาชาร์จยิงปรึ้ม มันจะ swirl ของมันเอง มันจะมีการแปะไฟของมันเอง แปะน้ำของมันแปะสายฟ้าแปะน้ำแข็ง เพียงแค่ถ้าในปาร์ตี้เรามีธาตุอื่นอยู่ในนั้น โดยที่ธาตุอื่นไม่ต้องแปะ ทางนี้เขาจะแปะของเขาเองครับ ชาร์จยิงแล้วเขาจะแปะแล้ว swirl ได้เลยนะทุกคนนะนี่คือความพิเศษของชัสก้านะครับ บินชาร์จยิง บินชาร์จยิงนะ บินชาร์จยิง ทีนี้ถ้าใครชาร์จยิงไม่ได้แม่น แต่ก็คิดว่ากระสุนมันน่าจะติดตามเหมือนกับของโยอิมิยะนะครับ พี่คิดว่ามันน่าจะติดตามอยู่ มันน่าจะเล่นง่ายนะครับเขาไม่น่าจะทำมาให้มันเล่นยากนะครับ มันก็จะกลายเป็นละมุดสายชาร์จตีอ่ะก็คือบินขึ้นไปแล้วเรากดชาร์จค้างไว้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราไม่ต้องกดเล็งแล้วก็ปล่อยเองด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้ากระสุนมันครบ limit มันเมื่อไหร่มันจะยิงของมันเอง แล้วก็มันก็จะเข้าเป้าของมันเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมีความ พิเศษอยู่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูช่องต่างประเทศที่เขามีเซิร์ฟ test แล้วเขาไปเล่นเซิร์ฟ test ได้ แล้วเขาก็จะมาเล่นให้ดูนะ จริงๆแล้วมันจะเล่นง่ายไหม มันจะเข้าเป้าได้ดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของชัสก้าก็จะประมาณนี้ทุกคน ความดีก็คือ 1 คือการบินฟาร์ม map นะครับที่มันจะต้องเก่งมากๆ เพราะว่าเป็นตัวนาฐานโดยเฉพาะแล้วก็บินได้นะครับ กับ 2 คือ ความ swirl นะครับที่มันสามารถแปะธาตุของมันเองได้ด้วยกระสุนติ๊ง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 ของมันนะครับทุกคนครับ ที่มันสามารถแบบยิงออกไปแล้วได้กระสุนทั้งลมทั้งไฟทั้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเป็น damage นะในนี้เรารู้เลยว่าอ่ะโอเค ถ้าใครจะเล่นเป็น damage ต้องใส่ถ้วยพลังโจมตีถูกไหม <laughs> ก็ต้องไปถ้วยพลังโจมตีเพราะมันมีทั้ง damage ไฟมีทั้ง damage น้ำอะไรด้วยไง มันมี damage infusion ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับตัวของคาซึฮะนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นเป็น EM ล้วนก็ ใส่สีลมแล้วจะเล่นเป็น EM ล้วนสาย swirl ก็อาจจะได้นะอันนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูตัวจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวของชัสก้าเนาะ ทีนี้เนี่ยมาดูของโอโรรอนนะครับค้างคาวสายฟ้าโอโรรอน ซึ่งพอพี่เห็นความสามารถของโอโรรอนที่เขาพูดกันใน community อ่ะพี่นึกถึงอะไรรู้ไหมมันคือความสามารถของซิกวิน ซิกวินเวอร์ชันแรกที่เราเคยได้ยินว่าซิกวินจะเป็นตัวละครที่เอามาช่วยทำให้ทีม ช็อตไฟฟ้าเก่งขึ้นอะไรนั่นน่ะทุกคนแต่ว่าพอซิกวินมาจริงแล้วเขาไม่ใช่ใช่ไหม แต่ว่าเฮ้ย มันมาอยู่ที่โอโรรอนว่ะทุกคนมาอยู่ที่โอโรรอนนะครับความสามารถของโอโรรอนคืออะไรเวลากด skill E ครับมันก็จะไปเหมือนของซิกวินนี่แหละดึง ดึง ดึงใส่มอนแบบเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ย3-4 ครั้งอะไรของมันอะนะครับทุกคนครับ แต่ว่ามันเป็นธาตุไฟฟ้าเนาะมันก็จะเป็น damage ไฟฟ้านะครับ ก็จะเด้งเด้งเด้งใส่มอนไปมาไปมา ซึ่งระหว่างนั้นนะครับ ระหว่างนั้นถ้าเราเอาตัวละครตัวอื่นมาตีนะครับ ซึ่งถ้าตัวละครตัวนั้นเป็นธาตุสายฟ้า หรือเป็นธาตุน้ำเป็นสายฟ้าหรือว่าน้ำนะครับ มันจะสามารถช่วย เติมพลังงานให้กับโอโรรอนได้นะครับก็คือไอ้หลอด Night Soul นี่แหละทุกคน มันก็จะมีหลอดพลังงานขึ้นมาแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเอาโอโรรอนไว้เป็นข้างหลังแบบนี้ มันก็จะมีหลอดขึ้นมาเหมือนกับหลอดคาชิน่าแบบนี้นะครับแต่มันจะค่อยๆยาวขึ้นมา ค่อยๆยาวขึ้นมา มันจะไม่ได้แบบเริ่มต้นมาจากการกด skill E แล้วจะมีเต็มหลอดไม่ใช่ แต่ว่ามันจะต้องกด skill E แล้วเอาตัวอื่นที่เป็นตัวธาตุน้ำหรือสายฟ้านะครับ มาตีมอนก่อน แล้วมันถึงจะเก็บไอ้หลอดนี้ขึ้นมาให้โอโรรอนนะครับ ถ้าหากว่าตัว on field ของเราเป็นตัวละครเมืองนาฐานนะครับ ซึ่งมันก็จะมี damage ที่เป็น damage แบบนี้ทุกคนเขาเรียกว่า damage โฟจิสตัลนะครับ ที่ตัวมันจะเรืองแสงแบบนี้เนาะ ถ้ามันมี damage โฟจิสตัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ชัสกาหรือว่าจะเป็นตัวมาลานี่หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ทำ damage อยู่ หรือมีการทำปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้า ด้วยการใช้ตัวสายฟ้ามายืนตีแล้วก็เล่นคู่กันกับตัวซิงคิวหรือว่ามีการแปะน้งแปะน้ำแล้วก็สายฟ้ามาตีแล้วมันช็อตไฟฟ้ารัวๆเนี่ย ตัวโอโรรอนนะครับ ซึ่งมีพลังงาน Night Soul อยู่ เขาจะช่วยแปะสายฟ้าให้จากนอกสนามทุกคนมันก็จะมี damage โบะเป็นสายฟ้าออกมาครับจะมี damage สายเปรี้ยสายฟ้าออกมา ก็จะคล้ายๆกับหมอไป C2 อ่ะที่แบบไม่ต้องเอามากดอะไรเลยนะครับ แล้วมันจะแปะพื้นให้เองใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้โอเรรอนมันก็จะแปะสายฟ้าให้เองครับ ถ้ามันมีพลังงานนะ เพราะว่าการแปะสายฟ้าแต่ละครั้งของโอโรรอนมันก็จะกินพลังงานครับก็จะกินพลังงานไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกว่าพลังงานมันจะหมดอะไรเงี้ยถ้าโอโรรอนเป็นตัวละคร4ดาวนะครับ แต่ดูจากสเกลก็น่าจะเป็นตัวละคร4ดาวแหละ ถ้าเขามี C6 ครบนะครับเขาก็จะสามารถ buff พลังโจมตีให้กับตัว on field ได้ด้วย อีก 30% นะครับอีก 30% ทุกครั้งที่มันมีดอกเปี้ยสายฟ้าออกมาเนี่ยมันก็จะ buff พลังโจมตีให้กับตัว on field ได้ด้วย 30% และทุกครั้งที่ทีมนะครับทำปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้านะทุกคนนะ จะปล่อยสายฟ้าใส่มอนยังไงก็ตามนะครับ แล้วผสมน้ำเข้าไปมันก็คือน้ำกับสายฟ้านะครับปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้าคือเอาน้ำแปะแล้วก็สายฟ้าแปะนะครับ จะทำให้โอโรรอนเนี่ยสะสมพลังงานด้วยนะครับ ก็คือตัวหลอด ulti นะครับก็จะมีการเก็บพลังงานในหลอด ulti ให้กับโอโรรอนได้ด้วยนะครับทุกครั้งที่เกิดช็อตไฟฟ้าเนาะแล้ว ulti โอโรรอนมีประโยชน์ยังไงนะครับมันก็จะเหมือนกับ ulti ซายุแบบนี้ทุกคนก็คือเวลาเรากด ulti ปุ๊บมันก็จะเป็นการวางวงแล้วก็มี damage บึ้มออกมาใส่มอนที่อยู่รอบๆแบบนี้นะครับไม่รู้ขนาดว่ามันกว้างเล็กขนาดไหนนะ แต่ว่าเขาบอกว่าตัวของ เสาของโอโรรอนเนี่ยมันจะล่อมอนได้ด้วยนะครับมันจะหลอกล่อมอนได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว monster นะครับมันก็จะกลูกันเข้ามาหาเสาของโอโรรอนแล้วก็มาโดน damage สายฟ้ารัวๆนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของโอโรรอนก็จะเป็นตัวที่ใช้แปะสายฟ้าล่อมอน เป็นตัวที่แบบใช้ล่อมอนมารวมกันแล้วก็แปะสายฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วแปะสายฟ้าดีๆอะไรเงี้ย ส่วนความแรงนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นเอานะครับว่ามันจะแรงได้ขนาดไหนนะ ถ้าปั้นเป็น DPS ไปเลยนะครับแล้วใครมี C6 เนี่ย พี่ก็รู้สึกว่า damage ตัวคูณประมาณดอกละ400นี่มันก็คือมันก็เยอะนะมันก็เยอะนะครับแต่ถ้าจะเอา damage ช็อตไฟฟ้าเราก็ต้องทำให้เป็น EM ล้วนนะทุกคนนะแต่เนี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าที่เขา พูดกันอ่ะมันไม่ได้มี passive ที่ช่วยเสริมให้ ความแรงของปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น10,000อะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่จำเป็นต้องเล่นเป็นช็อตไฟฟ้านะอาจจะเป็น damage แห้งๆนะครับแต่ว่าเล่นกับทีมช็อตไฟฟ้าเฉยๆเหมือนกับตัวของเอมิลี่อ่ะ เอมิลี่นี่ damage มาจาก cri damage นะครับมันไม่ได้มาจาก ความชำนาญธาตุเนาะ ปฏิกิริยาเผาไหม้มันไม่ได้แรงแต่ถ้ามีปฏิกิริยาเผาไหม้ตัวมันจะตีได้แรงอะไรอย่างเงี้ย มันจะประมาณนั้นมากกว่าพี่ว่านะโอโรรอนก็น่าจะมาทรงนั้นนะครับก็คือมันไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้าแรงขึ้นแต่ว่าถ้าเรามีช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ตัวโอโรรอนเก็บพลังงานไม่ว่าจะเป็น Night Soul กับพลังงาน ulti ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถ้าเรามี C6 มันก็จะแรงนะครับซึ่งถ้ามันแรงเป็นตัวคูณอ่ะส่วนใหญ่มันต้องใส่ cri เข้าไปนะ มันอาจจะต้องปั้น cri นะครับ เหมือนกับตัวเอมิลี่นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า พอเราเห็นแอนิเมชันในการเล่นอะไรเงี้ยแล้วมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงจริงๆแล้วมันจะเล่นยังไงได้กันแน่นะครับจะไปเล่นเป็นสายไหนแล้วจะเล่นได้ลื่นๆเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติเรามีตัวลมใหม่ที่เป็น driver เนาะหรือใครไม่เปิดแชสก้านะก็ใช้ซูโครสก็ยังได้นะครับมันก็จะลดต้านแล้วก็ buff EM ได้ด้วยเนาะแล้วเราก็มีตัวโอโรรอนที่มันสามารถแปะสายฟ้าได้ใช่ไหมล่อมอนมารวมกันได้นะครับ แล้วเราก็มีตัวซับน้ำสักหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ ก็คือทีม Chaser ดีๆของเรานี่แหละทุกคนเราก็สามารถบินนะครับแล้วก็ตีรัวๆแบบเนี้ย มันก็ทำให้มอนหมู่ตายเร็วๆได้อยู่นะครับ อาจจะเป็นการกลับมาแจ้งเกิดของทีม Chaser ก็ได้นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูตัวเข้ามาจริงๆอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ